Up. We ain't fighting, bruh, so niggas piping up.
โอเคคุณผู้ชมครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกับเจ้า วิบากของเราด้วยนะครับนะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับนะ ดีใจมาก350คนละ <laughs> ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะกราบสวัสดีหลายครั้งเลยเพราะว่าถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็มีผมในวันนี้นะ <laughs> นี่ยังไงครับคุณผู้ชม หน้ากากใหม่ของเจ้าวิบากเป็นไง โอ้ดูเท่ดูดีแต่เสียดายได้เป็นสีดำ <laughs> ไม่เข้ากันกับรถเท่าไหร่นะครับนะ เอาละคุณผู้ชมวันนี้ก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะ เอาเจ้าวิบากไปทำงานเหมือนเดิมเจ้า CBR มีปัญหาเกี่ยวกับ น้ำไม่วนนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นเพลาไอ้แกนปั่นน้ำหรือไอ้ แกนปั่นน้ำหรือซีลมันรั่วนะครับนะเพราะว่าน้ำไม่วนเลย ความร้อนเลยขึ้นนะครับนะ โอ้ อยู่กับเจ้าวิบากเหมือนเดิมเช่นเคยนะ ช่วงนี้ติดใจเจ้าวิบากมากเลยคุณผู้ชม ขี่สนุกแต่เสียดายเปลืองน้ำมันไปนิด โอ้ไฟหน้าออกด้วย <laughs> ไฟหน้าตอนนี้จะเป็นของ ไออะไรนะของ KTM ใช่เป็นของ KTM ครับ ก็ใส่มาแล้วก็มาตัดต่อสายไฟ ใหม่นะครับนะ เพื่อให้ใช้งานได้สำหรับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะผมเลิกงาน5 โมงเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยเริ่มจะมืดแล้วนะครับ มืดปุ๊บเลยนะครับนะก็เลย แต่ก่อนเนี่ยคำมืดเอานะ <laughs> ไม่คำมืดหรือนะคุณผู้ชมแต่ก่อนคำมืดจริงๆนะเพราะมันมืดนะครับนะ เราได้คำมืดกลับบ้านเอาแต่ว่า วันนี้เราได้หน้ากากวิบากแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนิดนึงนะครับนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ครบเซตนะครับยังขาดชุดไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่นะ กำลังเก็บสะสมอยู่นะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนคุณผู้ชม ถ่ายคลิปวิบากตอนไหนต้องเติมน้ำมัน <laughs> เพราะเป็นรถที่แดกน้ำมันชิบหายเลย <laughs> ว้า เงี้ยว เยียบออก ชุบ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 
What? What the fuck?
เอาใส่ผิดข้าง ไปนะคุณผู้ชม ไปเลย เข้างานสายไหมเนาะ น่าจะไม่สายมั้งทันอยู่ ตื่นเป็นบ้าเลยคุณผู้ชมขับวิบากเนี่ย แต่เสียงดังไปนิด โอ้เชือก โอ้คันถนนนี่ มันคือปลาล่ำปลาเหลือแต่ว่า คันถนนนี่ มันก็ต้องเงียบเหรอวะ